กราบสวัสดีนะครับผมกระผมเซียนโป้นะครับผม พบกันในช่องหาทำไปเรื่อยๆครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กดติดตามขอขอบคุณครับ วันนี้ก็จะพามาเลาะหาส่องจิ้งหรีดอีกตามเคยนะครับผม ไปกันครับไปเดินมาได้สักพักแล้วครับผม พอมีตัวครับผม ตามเสียงร้องไปเรื่อยๆนะครับผม ตามเสียงร้องไปเรื่อยๆครับผม ตรงไหนเอ่ยไม่ทัน เดินแรงเกินไปครับ เดินแรงเกินไปครับผม นู่นนะครับผมเห็นไหมครับผม นี่ฮะตกไฟผมเห็นไหมครับดำๆ มาค่อย เสร็จครับผม นี่ครับผมจิ้งหรีด นี่ครับผม จิ้งหรีดครับผม นี่ครับจิ้งหรีด มาไป มันมานมันมานครับ จะใส่กันนะครับ นี่ครับผม ไปเรื่อยๆครับผม ก็จะเต็มแล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ไปเรื่อยๆครับผม เดินส่องจิ้งหรีดครับผม หรือจี้โป่งครับผม จิ้งหรีดใหญ่หรือจี้โป่งครับผม ใส่ตัวไม่รู้ครับผม พลาดครับผม พลาดครับผม พลาดแล้วครับผม พลาดไปหนึ่งรูครับหนึ่งแต้ม ไปต่อครับ หาตามเสียงไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวผมเจอแล้วครับผม ไม่ทันครับผม ทันไหมครับผม ไม่ทันครับผม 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 ตันครับผม ไม่ทัน พลาดสามแต้มแล้วครับผม ไปอีกครับ เสร็จครับตัวนี้เสร็จ เสร็จครับผม ตัวนี้เสร็จครับผม นี่ครับผม จิกโกร แค่นี้นะครับผม จะกลับบ้านแล้วครับผม เต็มขวดแล้วครับผม นี่ฮะสรุปผลงาน เต็มขวดพอดีครับผม เต็มขวดพอดี ผมเซียนโป้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมผลงานอันน้อยนิดของกระผมเซียนโป้ เซียนโป้ขอกราบสวัสดีครับผม กราบสวัสดีครับผม